สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การงานการเงินความรักและสุขภาพเช่นเคยค่ะ เนื่องจากเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว จึงขอให้ทุกท่านดูกันเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่ให้ด้วยนะคะ นำไปปรับใช้กันได้ตามสะดวกเลยค่ะ สำหรับสีมงคลวันจันทร์นี้ค่ะ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักนะคะ ใช้ฟ้าใช้น้ำเงินค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ การงานกับการเงินนะคะ ใช้สีเขียวเช่นเดียวกันค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันเสาร์ จันทร์นี้หลีกเลี่ยงสีแดงนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ อัศวินไม้ อัศวินดาบค่ะ และอัศวินถ้วยนะ ในส่วนของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เอ่อ ไพ่ทั้งสามใบที่เปิดออกมาไม่มีตัวเลขนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้อีกใบหนึ่งนะคะ ได้เลขแปดนะคะ เป็นไพ่สเตรนค่ะ ในส่วนของการงานค่ะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็ต้องสู้ต้องลุยกันหน่อยนะคะ จริงๆทั้งเรื่องของการงานการเงินเลยนะคะ พอเป็นไพ่อัศวินเนี่ย มันก็จะบ่งบอกถึงว่าคุณเองคุณไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งอยู่เฉยได้นะคะ งานจะสำเร็จก็ต้องสู้ก็ต้องลุยก็ต้องใช้พลังนะ ใช้ความกระตือรือร้น แล้วก็เป็นเรื่องของการวิ่งเต้นนะคะนะ อยู่เฉยไม่ได้ คุณต้องขยับ คุณต้องทำ คุณต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าพยายามผลักดันนะคะ ด้วยกำลังความสามารถของตัวเอง ซึ่ง เอ่อ มันเป็นไพ่ที่ความหมายดีนะคะ ในส่วนของการงานเนี่ย พอคุณ เอ่อ ใช้พลังเต็มที่แล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะโอเค ก็เป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะ โอกาสในการประสบความสำเร็จก็ถือว่า เอ่อ ยังมีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเราอยู่นิ่งเฉยไม่ได้นะ เรื่องการเงินก็จะเป็นอุปสรรคมากกว่านะคะ มันเหมือนกับว่ามันก็จะมีติดติดขัดขัดนะ ในการไปติดต่อนะ ไปขอความช่วยเหลือไปประสานอะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทอง มันก็จะเหมือนกับไม่ค่อยราบรื่นนะคะ เราก็ต้องใจเย็นๆด้วย คือบางทีเราเองเราก็ใจร้อนเกินไปด้วยแหละนะคะ ในเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ แล้วก็นะ ค่อยๆคุย ค่อยๆวางแผน ค่อยๆจัดการไปนะคะ ไม่ราบรื่นมาก แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นเดือดร้อนนะคะ เราแค่ต้องใจเย็นๆ แล้วก็อย่าวู่วามในการตัดสินใจหรือในการจัดการเรื่องของการเงิน ความรักเนี่ยมีความสุขดีค่ะ คนโสดนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายวัน เออ คือจริงๆ ทั้งผู้หญิงผู้ชายวันอาทิตย์แหละนะคะ มีโอกาสที่คุณจะเจอใครสักคนนะคะ มีการเริ่มต้นรู้สึกดีๆ เริ่มต้นพูดคุย บางท่านอาจจะไม่ได้คุย บางท่านอาจจะเริ่มเล็งๆกันอยู่ แต่ว่ามันมีความรู้สึกดีๆ คุณมีความรู้สึกดีๆกับใครบางคน และมีใครบางคนมารู้สึกดีๆกับคุณนะคะ สถานการณ์อาจจะดูนิ่งๆ ดูไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันเป็นความสุข มันเป็นความฟินในแบบที่ ในแบบที่ เอ่อ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกดดันเลยนะคะ วันนี้มีโอกาสที่จะมีความรู้สึกดีๆขึ้นมา เอ่อ เกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับคนโสดวันอาทิตย์ คนมีแฟนมีคู่ก็รู้สึกดีเช่นเดียวกันค่ะ นะ มีการดูแลเอาใจใส่กันและกัน มันมีความโรแมนติกในระดับที่น่าพอใจนะ ความสุขราบรื่นนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะก็จะมีเอ่อคือจริงๆแข็งแรงแหละโรคภัยไข้เจ็บก็จะมาจากการทำงานนะคะอยู่ที่ว่าคุณทำงานอะไรนะคะกิจกรรมของคุณในวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมในลักษณะไหนก็อาจจะมีปวดเมื่อยหรือว่าอาจจะมีความเครียดหรืออะไรแบบนี้นะคะเล็กๆน้อยๆแต่ภาพรวมแล้วถือว่าแข็งแรง คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขสามนะคะจากสามดาบค่ะ หนึ่งศูนย์จากสิบดาบแล้วก็เลขหนึ่งจากหนึ่งดาบคนเกิดวันจันทร์ได้ไพ่ดาบทั้งสามใบเลยนะคะวันนี้ก็อาจจะต้องนำเผชิญหน้ากับปัญหาหรืออุปสรรคในทุกเรื่องนะคะนะการงานก็จะมีคนมาทำให้หงุดหงิดรำคาญใจนะคะมีปัญหาในการทำงานร่วมกับคนอื่นมีปัญหาในการที่จะไปเจรจาพูดคุยนะคะเจอสถานการณ์ที่นะทำให้หงุดหงิดรำคาญใจไม่พอใจนะคะอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูดการใช้อารมณ์หรือระมัดระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งระหว่างคุณกับคนอื่นนะคะก็เน้นที่ ให้ให้มันราบรื่นมากที่สุดนะคะมันไม่ได้ดั่งใจเราทุกเรื่องเราก็ต้องอดทนแล้วก็ พยายามอย่าไปอย่าไปถือสาคนอื่นเนาะไม่เราเราหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งนะคะนะเรื่องของการเงินเนี่ยมีปัญหาหนักพอสมควรนะคะรายจ่ายอาจจะเยอะไปนิดนึงในขณะเดียวกันรายรับไม่ได้ตามเป้านะคะเพราะฉะนั้นต้องมีแผนสำรองต้องเตรียมพร้อมให้ดีว่าคุณจะเอาเงินจากไหนมาหยิบมาจ่ายหรือว่าจะต้องบริหารจัดการใช้จ่ายอย่างไรเพื่อที่จะลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นทั้งในวันนี้และในอนาคตนะคะเอาเป็นว่า ไม่ว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองมันก็อาจจะ ติดติดขัดขัดแล้วก็ทำให้เครียดพอสมควรนะคะควรจะวางแผนสำรองเอาไว้หน่อยนะคะแต่ว่ามันมันจะไม่เป็นต่อเนื่องตลอดไปหรอกค่ะมันก็แค่วันนี้นะคะเราก็แค่ประคับประคองให้มันผ่านไปได้ ความรักนะคะคนโสดอาจจะมีปัญหาในการเริ่มต้นความรักใหม่นะคะไม่ว่าจะโสดสถานะไหนนะคะก็คงจะต้องพยายามที่จะเข้มแข็งอดทนแล้วก็ก้าวข้ามความโสดข้าวก้าวข้ามความกลัวหรือความไม่กล้าคุยไม่กล้าเริ่มไม่กล้าจีบของตัวเองให้ได้นะคะนะต้องกล้าต้องลุยหน่อยนะคะถ้าอยากจะมีแฟนเนาะ ความรักคนมีแฟนมีคู่ค่ะ วันนี้เป็นวันที่คุณกับแฟนคุณนะคะต้องพยายามที่จะเอ่ออย่าให้มีปัญหาที่มันค้างค้างอยู่ในความสัมพันธ์หรืออยู่ในความรู้สึก มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องปัญหาบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกคับข้องใจไม่สบายใจหรือว่ากระอักกระอ่วนหรือมันเหมือนกับมันเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะเป็นเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆไม่อยากให้ข้ามนะคะไม่อยากให้ไม่อยากให้ให้ให้มองผ่านไปนะคะควรจะคุยควรจะเคลียร์ให้เรียบร้อยภายในวันนี้นะถ้าคุณแก้ไขปัญหาได้วันในในวันนี้นะคะเคลียร์ทุกอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยปัญหานี้มันจะจบไปเลยนะมันจะจบไปเลยมันจะไม่ต่อเนื่องไปวันอื่นมันมันจะไม่ทำให้เรายุ่งยากใจไปในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นมีอะไรเคลียร์กันให้เรียบร้อยในวันนี้เลยค่ะ สุขภาพคนเกิดวันจันทร์นะคะถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะคะนะนอกจากว่าบางทีเราเครียดเรื่องเงินเครียดเรื่องงานก็อาจจะทำให้มีแบบเอ่อมีปวดหัวนะคะปวดบ่าปวดไหล่เล็กๆน้อยๆนะคะก็ดูแลตามอาการค่ะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขสี่นะคะ The Emperor ค่ะ เลขห้าจากไพ่ห้าไม้ค่ะ หนึ่งเจ็ดจาก The Star นะคะ การงานวันนี้การงานโดดเด่นมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร ทำงานประจำนะคะ โอกาสที่จะ ได้โชว์ความสามารถกับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เห็นความสามารถของคุณ ผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน มันจะมีแต่เรื่องดีๆ คุณอาจจะได้รับ ทำแบบว่าได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ๆ ที่ถ้าสมมติคุณทำสำเร็จมาเนี่ย ต้องบอกว่า แทบจะแบกรับไอ้ไอ้ความสำเร็จนี้ไม่ไหว เพราะว่ามันมาแบบดีมากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสในการเติบโตโอกาสในการก้าวหน้าทางการงานอยู่ที่วันนี้แหละ เพราะฉะนั้นใส่เต็มจัดเต็มเลยนะคะ ศักยภาพของคุณเต็มที่นะ ต่อให้เอ่อสมมติว่าคุณทำงานเอ่อเป็นเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะนะหรือทำอะไรก็ตามแต่ที่เป็นอิสระของเรานะคะ คือคุณก็ทำได้เต็มกำลังความสามารถนะความสามารถในการบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง พอมันเป็นวันของความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรสามารถที่จะจัดการได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้งานเด่นมากๆทำอะไรก็สำเร็จหมดเลยนะเรื่องการเงินอาจจะมีติดขัดหน่อยนะคะ มีปัญหาในการประสานงาน มีปัญหาเอ่ออาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองระหว่างคุณกับคนรอบข้าง นะไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมนะคะ มันไม่ค่อยสะดวก ก็คงจะต้องบอกว่าประนีประนอมนะคะ ยอมได้ยอมแล้วก็ประคับประคองไปนะคะ มันเป็นปัญหาจุกจิกเล็กน้อยอะค่ะ ไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้แบบว่าไม่ไม่ได้ทำให้เงินขาดมือค่ะ เพียงแต่มันสะดุดเล็กๆนะคะ นะในเรื่องของความรักนะคะนะก็บ่งบอกถึงความสุขนะคะ คนโสดก็มีความสุขแบบโสดๆนะคะนะมีความสุขเอ่อคุณไม่ต้องมีใครคุณก็มีความสุข แต่ถ้าคุณรักใครชอบใครเนี่ยมันก็จะมีระยะห่างมีระยะมีเป็นช่วงที่เป็นช่วงที่ไม่ต้องคุยกันเยอะ แต่ว่าเราก็จะรู้สึกเหมือนเออมันก็ยังมีความหวังมีความหวังในการจะพัฒนา เพียงแต่ว่าวันนี้เราต้องพยายามยอมรับว่าเอ่อ ไม่ต้องคุยกันทั้งวันก็ได้นะคะ หรือบางทีส่งข้อความไปเขายังไม่ต้องตอบก็ได้ แต่เราก็สามารถที่จะเอ่อก็เรียกว่าทำตัวให้แบบว่าสบายๆทำใจสบายๆเดี๋ยวรอวันต่อๆไปเดี๋ยวทุกอย่างมันก็มีความหวังว่าจะพัฒนาอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้เราต้องรักษาเอ่อรักษาระยะห่างให้สบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะยังไงก็ตามแต่ละพอมันเป็นวันของความสบายใจอ่ะต่อให้เราไม่มีใครเราก็ไม่เราก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจก็มีความสุขตามอัตภาพอยู่ในโลกส่วนตัวของเรานะคะ ส่วนคนมีแฟนมีคู่มีความสุขเช่นเดียวกันค่ะนะระหว่างคุณกับแฟนคุณนะคะระยะห่างชัดเจนความสุขชัดเจนด้วยคุณรู้ว่าคุณอยู่แบบนี้คุณมีความสุขแฟนคุณเขาก็มีความสุขในมุมของเขาอาจจะต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเองแต่ว่าสบายใจและมีความสุขทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันดีด้วยนะคะ สุขภาพค่ะสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ คนเกิดวันพุธค่ะ เลขเก้าค่ะจากเก้าดาบหนึ่งแปดนะคะ The Moon แล้วก็เลขห้าจากไพ่ห้าถ้วยค่ะ การงานคุณเกิดวันพุธวันนี้ก็มีเรื่องไม่สบายใจนะคะเครียดกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานและรวมถึงการเงินด้วยนะคะงานกับเงินเนี่ยทำให้คุณหนักใจพอๆกันเลยสำหรับคนเกิดวันพุธเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะนะให้มองในแง่ดีไว้ก่อนนะคะเรื่องการงานสิ่งไหนจัดการได้จัดการไปนะคะปัญหาไหนที่เรารู้สึกว่าเออมันหนักอกหนักใจจังเลยแต่ไม่รู้จะแก้ไขยังไงคุณต้องวางไว้ก่อนคุณอย่าเพิ่งเอามาคิดอย่าให้พึ่งอย่าเพิ่งเอามามาทำให้คือวันนี้เราค่อนข้างที่จะอ่อนไหวนะคะอ่อนไหวกับสถานการณ์ทางการงานแล้วอ่อนไหวเกินไปด้วยนะปัญหามันอยู่ที่มันปัญหามันนิดนึงหรือปัญหามันอยู่ในขนาดเนี้ยนะคะแต่ว่าด้วยด้วยใจเรามันอ่อนไหวอ่อนแอแล้วก็ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟกับเรื่องเรื่องปัญหาเนี้ยนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้ความคิดเราไปขยายมันใหญ่โตทำให้แบบว่าโอ้ยิ่งเครียดยิ่งหนักใจนะคะวางได้วางก่อนเลยนะคะอันไหนสำคัญทำไปก่อนอันไหนที่มันยังวางได้หรือยังไม่ต้องไปรีบร้อนที่จะไปกังวลก็อย่าเพิ่งไปกังวลเดี๋ยวรอวันต่อไปนะคะ วันนี้ก็มองในแง่ดีไว้ก่อนทำตัวเป็นคนโลกสวยก่อนนะคะการเงินก็เช่นเดียวกันค่ะคุณค่อนข้างที่จะกังวลใจมากๆเลยนะคะ นะอาจจะ ด้วยกังวลใจในอนาคตนะคะที่ไกลออกไปด้วย สิ้นปีเนี่ยจะมีเงินเที่ยวปีใหม่ไหมปีใหม่จะยังไงนะปีหน้าการเงินจะเป็นยังไงแผนการอู้ยคิดเยอะเกินไปนะคะเสียสุขภาพจิตเลยนะวันนี้ก็คงจะต้องประคับประคองไปก่อนมีเงินจับจ่ายใช้สอยก็ใช้ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ในอนาคตในวันต่อๆไปค่ะวันนี้ต้องปล่อยวางปัญหานะคะทั้งการงานทั้งการเงินเลยเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะสภาพจิตใจมันไม่เหมาะนะคะคือจริงๆแล้วเรื่องของความรักก็ด้วยก็เช่นเดียวกันนะคะคือต้องบอกว่าความหมายไพ่ของวันนี้ของคนเกิดวันพุธมาในแนวเดียวกันหมดเลยคือเอ่อ ค่อนข้างที่จะขาดพลังเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจมันมันเครียดไปหมดมันเหมือนกับว่าอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็มีปัญหาในเรื่องความรักเองคนโสดเองก็อยู่แบบเหงาๆเศร้าๆยังไงก็ไม่รู้นะคะไม่มีกระจิตกระใจที่จะมองไปที่อนาคตเลยบางท่านก็วุ่นวายใจกับแฟนเก่ากับเรื่องราวเก่าๆกับความรักที่มันจบไปแล้วแต่ยังลืมไม่ได้ยัง move on ไม่ได้นะบางคนโสดมานานก็วันนี้ก็จะเหงามากกว่าปกติคือจริงๆแล้วเราต้องมองไปที่อนาคตแล้วล่ะนะคะอะไรก็ตามแต่วางได้เราก็วางแล้วก็ทำตัวให้สนุกนะคะทำตัวให้สนุกทำตัวให้มีความสุขนะคะนะมองไปที่อนาคตเนาะนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะก็จะมีเหงาเหงาเศร้าๆนะบางทีอ่ะแฟนทำไมไม่มีเวลาทำไมไม่ให้กำลังใจเราเลยนะทำไมปล่อยเราไว้แบบนี้นะคะอยากเจอไม่ได้เจออยากคุยไม่ได้คุยนะมันเป็นอะไรที่ที่ซึมเศร้าอะค่ะนะเอาเป็นว่าจะว่ายังไงดีพอมันเป็นวันที่สภาพจิตใจคุณเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะมีจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนมันก็เลยทำให้เหมือนกับเราไม่มีความสุขต้องหาความสุขใส่ตัว นะคะต้องหาความสุขใส่ตัว มองหาหรือสนใจอะไรก็ตามแต่ที่จะทำให้คุณยิ้มได้นะคะอาจจะต้องเอ่อ เราอาจจะต้องวางแฟนเราไว้ในอยู่ในจุดที่ที่จะไม่ให้กระทบกับความรู้สึกเราอะค่ะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันผ่านวันนี้ไปก่อนนะคะให้กำลังใจค่ะมันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจมันไม่ได้หมายความว่าเราจะไปต่อกันไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์เรามีปัญหาแต่มันหมายมันหมายความว่าความรู้สึกเราวันนี้ไม่ว่ามันจะเป็นสถานการณ์อะไรมันก็ล้วนแต่ทำให้เราซึมเศร้าไม่มีความสุขนะคะต้องหาความสุขใส่ตัวสุขภาพดีแข็งแรงค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขห้านะคะจากห้าดาบค่ะ เลขศูนย์จาก The Fool ค่ะเลขหกจากหกดาบ การงานวันนี้ต้องระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์นะการใช้คำพูดคำจาที่อาจจะมีการกระทบกระทั่งนะคะระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงานกับหุ้นส่วนกับบริวารหรือแม้กระทั่งกับหัวหน้ากับเจ้านายนะคะอาจจะมีปีนเกลียวกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องควบคุมนะในเรื่องของความมั่นอกมั่นใจคือคุณเก่งแหละแต่ว่าบางทีก็อย่าไปปะทะหรืออย่าไป มีปัญหากับคนอื่นนะคะยอมได้ก็ยอมฟังคนอื่นบ้างแล้วก็คือบางทีเราอาจจะเป็นถ้าคุณชนะวันนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะชนะแบบแบบในในบั้นปลายนะในอนาคตเพราะฉะนั้นวันนี้ประคับประคองไปก่อนแล้วก็ให้มันราบรื่นอย่าไปอย่าไปทะเลาะกับใครนะคะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันต่อๆไปมันดีเองนะคะ ในเรื่องของการเงินก็ไม่ค่อยมีวินัยอะค่ะคือมันไม่เดือดร้อนหรอกมีใช้จ่ายแต่ว่าคุณเองคุณคุณคุณใช้เงินแบบอยากซื้อก็ซื้ออยากใช้ก็ใช้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิงเรื่องของความสบายใจเรื่องของความสุขคือบางทีมันก็ดีอะเนาะในเมื่อเรามีเงินจ่ายในเขาเรียกว่าจ่ายเงินเพื่อซื้อความสุขส่วนตัวแบบสนองนี้ตัวเองแล้วก็แบบเออนั้นสบายบางคนก็เรื่องเที่ยวเรื่องกินเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะที่คุณรู้สึกว่าจ่ายแล้วมีความสุข เอ่อไม่ถึงขั้นเดือดร้อนเพราะว่าต่อให้เดือดร้อนก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยนะแต่จริงๆแล้วเราอาจจะต้องเอ่อวางแผนการเงินให้รัดกุมมากขึ้นเพื่ออนาคตทางการเงินที่ดีนะคะนะรวมถึงเอ่อมันมีความเสี่ยงที่จะเสียเงินเสียทองอยู่เหมือนกันเนาะนะในส่วนของรายรับรายได้นะคะมันก็ไม่ค่อยเอาจริงเอาจังในการหาเงินเท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าเรื่องของใช้เงินนี่ก็จะเร็วนิดนึง <laughs> เอาเป็นว่าไม่เดือดร้อนแต่อยากให้มีวินัยหน่อยนะคะวางแผนดีๆหน่อยแล้วก็ทำตามแผนการที่วางเอาไว้ด้วยนะคะนะในส่วนของความรักค่ะยังไปเรื่อยๆนะคะคนโสดก็ก็ยังโสด <laughs> ถ้ามีคนคุยก็ก็คุยไปเรื่อยๆยังมองอนาคตไม่ออกนะคะคงต้องทำอะไรมากไม่ได้อะค่ะเพราะว่าต่อให้คุณจริงจังกับเรื่องของความรักจริงจังในการที่จะหาแฟนจริงจังในการที่จะจีบใครสักคนแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขายังไปเรื่อยๆเขายังไม่ได้จริงจังมากเราก็ทำอะไรมากไม่ได้นะคุยได้ก็คุยคุยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกอย่างเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะแต่คนโสดวันพฤหัสบดีหลายๆท่านก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้นะคะก็ก็ปล่อยชีวิตในเรื่องความรักไปเรื่อยอะ คนมีแฟนมีคู่นะคะอาจจะก็ความรักก็ยังดีแหละยังยังไปด้วยกันนะคะนะไปไหนไปกันนะคะชวนไปกินข้าวก็ไปเจอกันก็เจอแต่ว่าความหวานความโรแมนติกมันก็ไม่มีหรอกเพราะว่าก็ไม่ค่อยมันเหมือนกับมันเป็นกิจวัตรอะค่ะคือ เรื่องบางเรื่อง คุณก็ไม่คุยกันนะคะปัญหาบางอย่างก็ก็ไม่ต้องเคลียร์ก็ไม่ต้องจัดการเนาะแต่เดี๋ยววันต่อๆไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะนะเพียงแต่ว่ามันไม่ไม่ค่อยได้สนใจกันแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เป็นปัญหาที่คู่อื่นๆก็เป็นนะคะเราเราอาจจะไม่ต้องไปจับไปจับไปจับจ้องในปัญหานั้นนะคะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเคลียร์ของมันเองเนาะ สุขภาพนะคะสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขสี่นะคะจากสี่ดาบ เลขห้าค่ะ The Hierophant นะคะเลขสามจากสามไม้ การงานนะคะวันนี้นิ่งเลยนะคะวันนี้นิ่งหลายๆท่านนะคะก็ไม่ค่อยมีเรี่ยวไม่ค่อยมีแรงนะคะนะอยากจะนอนพักอยากจะลาหยุดจริงๆลาได้ก็ลานะคะเพราะว่าบางทีถ้าด้วยร่างกายด้วยสมองด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างบางทีต้องการการพักผ่อนต้องการการพักฟื้นต้องการการที่ต้องบอกว่าชาร์จแบตให้ตัวเองนะคะชาร์จแบตให้ตัวเองบางทีใช้พลังเยอะเกินไปแล้วเรายังจะมาผลักดันนู่นนี่นั่นมันมันไม่ใช่จังหวะที่เหมาะในการผลักดันอะไรต่างๆนานามันเป็นจังหวะของการประคองตัวมันเป็นจังหวะของการที่จะหยุดเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ทางการงานนะเพื่อที่จะทำให้วันต่อๆไปมันจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันจะดีกว่าเดิมนะคะในเรื่องของการเงินไม่เดือดร้อนค่ะนะเรียกว่าวันนี้ก็เอ่อ มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองนะคะจากความรู้นะจากสิ่งที่คุณร่ำเรียนมานะคะคือบางทีคุณมีความรู้คุณมีความเชี่ยวชาญด้านไหนก็จะหาเงินได้ด้านนั้นนะคะนะแต่ยังไงก็ตามแต่ไม่เดือดร้อนนะคะมีจับจ่ายใช้สอยสบายหลายๆท่านก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อเข้าวัดเข้าวานะคะการทำบุญนะคะหรือว่าการดูแลผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวประมาณนี้แต่ว่ามันมันก็จะส่งผลดีต่อเราในในอนาคตมันมันมันเหมือนกับว่าเอ่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยจะช่วยปัดเป่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณได้นะคะในวันนี้ ความรักค่ะความรักทรงๆนะคะคนโสดก็ก็โสดกันต่อไปถ้าจะมีคนคุยก็อาจจะมีแต่มันก็เป็นการคุยทางไกลเป็นการคุยแบบห่างๆเป็นการคุยแบบชิมลางดูดูกันไปยังไม่ได้ชอบยังไม่ได้รักยังยังคาดเดาอนาคตไม่ได้นะคะ ก็ก็มาแบบมาแบบคุยทางไกลนะคะก็ยังไม่ต้องไปคาดหวังอะไรค่ะความรักคนมีแฟนมีคู่นะคะอาจจะมีเรื่องของระยะห่างระยะทางคือต้องบอกว่าก็ก็อยู่ด้วยกันแหละแต่บางคู่ก็อยู่ไกลกันนะคะแต่ว่าความรักก็ยังถือว่ายังมั่นคงดีอยู่เพียงแต่ว่าวันนี้ต่างคนอาจจะต่างมีสิ่งที่ที่ตัวเองสนใจ สนใจอย่างอื่นแต่ว่าไม่ได้สนใจกันและกันนะคะแฟนคุณก็โฟกัสเรื่องเรื่องนึงนะคะคุณเองคุณก็มีความสุขกับอีกแบบนึงคือต่างคนต่างสนใจในเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นความสนใจที่มีต่อการสนใจที่จะเจอสนใจที่จะคุยสนใจที่จะมาดูแลเอาใจใส่มันจะไม่เป็นแบบนั้นนะก็ต้องทำใจยอมรับให้ได้นะคะ สุขภาพนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ เออไพ่สุขภาพดีนะคะวันนี้ ต่อไปคนเกิดวันเสาร์ค่ะ คนเกิดวันเสาร์นะไพ่การงานอาจจะรู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยดีมาสองสามวันแล้วเนาะนะหนึ่งสามนะคะจากไพ่เดทค่ะ เลขแปดนะคะจากแปดเหรียญ อัศวินเหรียญค่ะ เรื่องการงานค่ะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะนะการงานถือว่าวันนี้ก็มีเรื่องเครียดมีเรื่องไม่สบายใจนะคะมีปัญหาแต่ว่าปัญหาในวันนี้จะเป็นปัญหาที่คุณรู้อยู่แล้วว่าว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันมีปัญหา แต่ว่าบางทีเรายังเคลียร์ไม่ได้เรายังจัดการไม่ได้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเออเดี๋ยววันใดวันหนึ่งมันคงปะทุมาวันใดวันหนึ่งมันคงทำให้เราเครียดเนาะนะก็จัดการได้เท่าที่จัดการนะคะอันไหนจัดการได้จัดการไปนะปัญหาไหนยังจัดการไม่ได้ก็ก็ก็ไม่เป็นไรนะคะก็เดี๋ยววันต่อๆไปเราก็ค่อยค่อยวางแผนกันนะคะแต่ว่าอนาคตนะคะคือบางทีปัญหาในวันนี้ถ้าเคลียร์ได้จัดการได้เนี่ยนะอนาคตมันก็เดี๋ยวมันก็จะมีอะไรใหม่ๆขึ้นมานะคะวันนี้คุณอาจจะตัดสินใจจบบางสิ่งบางอย่างหยุดทำบางอย่างหยุดบางโปรเจกต์หรือเลิกทำบางอย่างนะเพื่อที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นหรือไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะอะไรที่มันไม่มีประโยชน์กับคุณในเรื่องของการงานหรือว่ามันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ทิ้งได้ก็ต้องทิ้งหยุดได้ก็ต้องหยุดนะคะเพื่อที่ว่าเราจะมีเวลาไปคิดหรือไปทำอะไรใหม่ๆที่มันจะส่งผลดีกับเรามากกว่านะคะในเรื่องของการงานเนาะ ส่วนการเงินยังดีนะคะการเงินก็ยังต้องอดทนในการหาเงินหาทองนะคะการเงินมันจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ว่ามันจะดีช้านะคุณมีโอกาสที่จะได้เงินจากความเชี่ยวชาญจากสิ่งที่คุณทำมาโดยตลอดความเชี่ยวชาญเนี่ยมันคือสิ่งที่คุณมันเหมือนกับบางท่านอ่ะเพิ่งเรียนจบแล้วคุณก็เชี่ยวชาญด้านนี้แล้วคุณก็เอ่อก็พัฒนาฝีมือพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆแล้วไอ้สิ่งนี้แหละนะคะสิ่งที่คุณพัฒนามาโดยตลอดเนี่ยนะมันจะมันมันจะสร้างเงินสร้างทองให้มั่นคงต่อไปในอนาคตนะคะการเงินยังเติบโตได้อีกไกลเลยทีเดียวค่ะขยันนะคะ นะในเรื่องของความรักค่ะนิ่ง นะคะคนโสดก็อยู่แบบโสดๆนะคะเน้นในเรื่องของการหาเงินหาทองก่อนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายวันเสาร์นะคะคุณแทบจะไม่สนใจในเรื่องของความรักเลยนิ่งนะคะมีคนมาชอบคุณคุณก็เฉยนะคะหรือต่อให้คุณชอบใครอยู่คุณก็คุณก็ไม่รุกคุณก็อยู่ของคุณแบบนี้แอบมองมองเขาอยู่วนเวียนอยู่รอบๆตัวเขาแหละนะ ถ้าเป็นผู้หญิงวันเสาร์นะคะมีผู้ชายคนหนึ่งวนเวียนอยู่รอบตัวคุณอยู่แต่ว่าเขาก็จะมาช่วยบางทีอาจจะมาทางสายงานนะคะบางทีเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักเขาก็มาวนเวียนคอยช่วยนู่นช่วยนี่อยู่รอบๆตัวคุณแต่ไม่แสดงออกอะไรหรอกคุณก็ลองหันไปมองดูนะคะจะมีผู้ชายคนหนึ่งวนเวียนอยู่รอบตัวคุณแต่ว่าเราอ่านเขาไม่ออกหรอกเพราะว่าเขาก็อยู่เฉยๆของเขาแบบนี้แค่แค่อยู่ข้างๆคุณนะคะลองมองดูก่อนเนาะความรักคนมีแฟนมีคู่นะคะก็ยังดียังมั่นคงอยู่แต่มันก็จะน่าเบื่อนิดนึง เพราะว่าทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะนะเคยเคยคบกันมาแบบไหนนะเคยคุยกันเวลาไหนนะเจอกันตอนไหนกินอะไรหรือใช้ชีวิตแบบไหนก็เป็นแบบเดิมๆนะคะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงน่าเบื่ออยู่แต่ว่ามันมันก็ยังมั่นคงอยู่เนาะนะยังไงอาจจะต้องทำให้มันตื่นเต้นมีชีวิตชีวามากกว่านี้หน่อยนะคะ สุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ ดวงประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะนะดีไม่ดียังไงก็พยายามที่จะเตรียมแผนไว้รับมือกันแล้วกันนะคะผ่อนหนักเป็นเบาได้ในกรณีที่ไพ่มันออกมาไม่ดีนะคะไม่ต้องไม่ต้องใจเสียนะเราเตรียมแผนสำรองเอาไว้เลยค่ะนะพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ